เอาตายแล้ว
นี่ทำไมไม่ให้พวกเราออกไป
นี่หนึ่งชั่วยามแล้วนะ
ว่าทำนิดหน่อยก็จะขังให้เราหิวงั้นเหรอ
เดี๋ยวทุกคนนั่งลง
เขาไม่มีเก้าอี้เมื่อยนะ
ขอโทษทุกท่านด้วยเพราะสำนักคุ้มภัยมีของหายไปดังนั้นทุกคนยังออกไปไม่ได้ อะไรอ่ะนี่ทุกคนใจเย็นก่อนข้าจะค้นตัวทุกคนหลังค้นตัวเสร็จหากไม่มีปัญหาอะไรก็กลับไปได้
หาว่าพวกเราไปขโมยเหรอ
ในเมืองโซเจิ้นพวกเรามีหน้ามีตายังไม่ไว้หน้าพวกเราอีกเหรอ
ในเมื่อไม่ได้ทำทำไมต้องกลัวค้นตัวด้วย ค้นตัวไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าท่านเป็นคนค้นตัวข้าได้ไหม
กลืนน้ำลาย
ข้ารู้สึกว่าคนอื่นไม่น่าเชื่อถือ
ข้าอาสาช่วย
จับไหล่กันด้วยลูก
อุ้ย
เอาแล้ว
นั่นไงนั่นไง
เอวแล้ว
ข้าต้องถอดให้ท่านดูไหมคะ
โอ้โหท้าทาย
เอาอย่างนี้นะจะยืนหมุนอยู่กับที่ให้ข้าดูหน่อย
ยั่วยวนเหลือเกิน
ไม่มีปัญหาเจ้าไปนั่งได้
ขอบคุณ
แค่นี้
เลยไม่ เลย ไปเลย
เลยหัวท่าทีด้วย หัวท่าทีด้วยขอร้องละนี่
เฮ้ยนี่พวกเจ้าใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน พวกผู้หญิงข้าจะค้นเอง
อ๋อ
โอ้ยโถ่ หมดลม
ตกใจหมด
ก็เหมือนเชียวเหมือนมาก
ไม่ต้องกลัว ใครก็ห้ามขยับ น้องไก่ไปดมดูซิว่าของอยู่ที่ไหน อะไร ได้
คุยกับหมารู้เรื่อง
น้อง
เจ้าสำนัก สรุปมีอะไรหายงั้นเหรอบอกมาสิดูว่าพวกเราจะช่วยได้ไหม
อะไรหายก็บอกมาสิทุกคนจะได้ช่วยกันหา
นั่นสิอะไรหายก็บอกมาสิ
นี่ไม่บอกก็ค้นตัวหญิงงามข้าไม่ได้เด้อ
ใช่เกินไปแล้วเขาไม่ให้ใครมาจับง่ายๆนะเดี๋ยวยุ่ยติดมือ
รู้จักเคารพคนอื่นบ้างสิ
อย่าเห็นเราเป็นขโมยสิ
ไม่ยอมหรอกนะ
ใช่เอาไง
เอาไงก็ว่าปวดข้อแล้วนะกินเป็ด
เร็ว
ทำไงดีอะ
แบบนี้หาไม่เจอนะ
เป็นแบบนี้คงต้องปล่อยพวกเขาไป
ถ้าคทาหัวมังกรอยู่กับพวกเขาจริงๆล่ะ
ข้าว่าถ้าข้าเป็นขโมยแล้วก็เขาให้คนเอาออกไปนานแล้วเก็บไว้กับตัวก็เท่ากับหาเรื่องใส่ตัวนะ
มีเหตุผล ทุกท่านขอโทษด้วยเป็นเรื่องเข้าใจผิดทุกท่านไปได้แล้ว
ไปได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปทางโน้นต่อ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ
ได้
จะทำยังไงดี
รีบหาคทาหัวมังกรให้เจอ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องทำแบบเงียบ
มีใครอยู่ไหม ที่นี่มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมอ๋อ โอ๊ย หวัดดี มีใครอยู่ไหมเมื่อกี้มีคนคุยกันนี่นา
หมานอีจะเดินทั้งคืนไม่ได้กลับห้องจริงๆเหรอ
โง่จะคิดว่าข้าไม่ได้กลับมาทั้งคืนเหรอ เมื่อคืนข้านอนหลับสบายมากเช้าวันนี้ข้าเดินไปจนทั่วเมืองเพิ่งกลับมานั่นแหละ
ขอร้องตาบอดก็อย่าฝืนได้ไหมทั้งที่เจ้า
นี่อย่าพูดแทงใจนางสิ
อย่าพูดคำสั้นต่อหน้าคนเตี้ย
นั่นสิพูดอะไรไม่คำนึงถึงคนฟังเลย
พอแล้ว มีอะไรก็พูดกันตรงๆเลย เตี้ยต้ออะไรกัน ถึงข้าจะตาบอดแต่ก็สบายดี
ข้าอยู่ทางนี้
ตอนนี้สัมผัสที่6ของข้าไวมากซะด้วย แล้วก็หูของข้าตอนนี้กลายเป็นซุ่นเฟิงเอ๋อแล้วส่วนจมูกข้า ไวกว่าหมาซะอีก มือของข้าแค่จับดูก็รู้ว่าของจริงหรือของปลอม แล้วก็
น่าเสียดายเจ้าเดินไม่ดูทาง
อุ้ย
นี่อะไรเนี่ย เจ้าไปไหนมา ไปหอรำลึกมาเหรอ
หอรำลึกอะไร
นั่นสิคืออะไรอ่ะ
รองเท้าจะเปื้อนมันเทศ
ถ่ายทอดคำสั่งไปใครก็ตามห้ามออกไปเด็ดขาด
อ๋อ
เขารู้สึกแปลกๆอยู่ดีๆหอรำลึกจะมีมันเทศได้ยังไงแถมถูกเหยียบจนแบน เจ้าไปที่หอรำลึกมาใช่ไหม
ข้าไม่รู้ข้าตาบอดนี่นา ถามข้าเสมือนเป็นนักโทษเลย
แล้วเจ้าเคยไปที่ที่คล้ายหอรำลึกหรือเปล่า
มีที่ที่หนึ่ง มีใครอยู่ไหม ตั้งแผ่นอะไรไว้เยอะแยะมากมายนั่นใช่หอรำลึกไหมอะ
เจ้าเป็นคนทำป้ายวิญญาณร่วงงั้นเหรอเจ้าทำที่นั่นเละเทะเลย
ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นป้ายวิญญาณอย่างมากข้าเอาวางไว้ที่เดิมก็ได้
แล้วเจ้าได้เอาคทาหัวมังกรไปหรือเปล่า
คทาหัวมังกรเหรอ
มันเทศอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วหรือว่าเจ้าพกไปกิน
ข้าไม่รู้ตัวเองเหยียบโดนมันเทศ ถ้ารู้แล้วก็ข้าคงกินเข้าไปแล้วทำให้ข้าหิวอยู่ทั้งคืน
ข้าได้กลิ่นเหล้าด้วยนะ
ข้าไม่ได้ดื่มน้ำสักหยดจะดื่มเหล้าได้ยังไง พอได้แล้วมั้งเจ้าถามจบหรือยัง
เอาละนี่เมื่อหมันอีเป็นแบบนี้ก็อย่าถามเลย นี่ก็ดึกแล้วทุกคนไปอาบน้ำแล้วพักผ่อนเถอะ
โอ้โหงั้นเราให้หมานอีพักกันเถอะ
เจตา พี่ใหญ่เจ้าท่าทางแปลก
ๆวันไหนก็ปกติบ้างเลย